สวัสดีครับ สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องแจ๊บสูงแรกนะครับ วันนี้ก็จะมาวิเคราะห์บอลสกอร์สูงครึ่งเวลาแรกอีกแล้วนะครับ1คู่ประจำค่ำคืนนี้นะฮะ คู่ที่เด็ดของเราก็อยู่ในรอบดึกนะครับในรายการไอร์แลนด์ดิวิชั่น1นะครับ ในรอบ 01:45 น.นะครับระหว่างทีมลองฟอร์ดทาวน์ และก็กันเวย์ยูไนเต็ดนะครับ ทั้ง2ทีมนี้อันดับก็อยู่ติดกันเลยนะครับอันดับที่4เจออันดับที่3นะครับโดยที่ลองฟอร์ดทาวน์เนี่ยชนะ14เสมอ10แพ้8นะครับ มี52คะแนนเลยนะครับส่วน กันเวย์ยูไนเต็ดเนี่ย ชนะ17นะครับเสมอ9แพ้6มี60คะแนนนะครับโอ้อันดับที่3เนี่ยห่างกัน8คะแนนเลยนะครับ สถิติที่เคยพบกันนะครับก็เคยเสมอกันนะครับ 3-3 นะครับลองฟอร์ดชนะ 2-0 แล้วก็ ลองฟอร์ดแพ้ 0-2 นะครับสกอร์ต่ำ2นัดสกอร์สูง1นัดล่าสุดนะครับ6ลูกเลยนะครับ ส่วนผลงานล่าสุดของลองฟอร์ดนะฮะก็เพิ่งไปชนะ กันเวย์ยูไนเต็ดนะครับ 3-0 นะครับแล้วก็ ชนะ โคลัมเบอร์นะครับ 4-2 แล้วก็ วอเตอร์ฟอร์ดนะครับแพ้วอเตอร์ฟอร์ดนะครับ 1-2 สกอร์สูงทั้ง3นัดนะฮะแล้วก็เกิดสกอร์ในครึ่งแรกทั้ง3นัดเลยนะครับ ส่วน ซันทิลเดวอนกันเวหรือกันเวยูไนเต็ดนะฮะก็เพิ่งไปเสมอกับลองฟอร์ด 3-3 นะครับแล้วก็ เสมอกับเวกฟอร์ดเยาวชนมา 0-0 แล้วก็ แพ้ แอสโลนทาวมา 1-2 นะครับ ราคาคู่นี้ก็น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าต่อกันที่เสมอนะครับ ไม่ไหลนะครับคู่นี้จะไหลแค่น้ำนะฮะ ไหลขึ้นทางฝั่งของลองฟอร์ดเองนะฮะ 0.98 แล้วก็ ไหลลงอยู่ที่ 0.83 นะครับฝั่ง เดวอนกันเวนะครับราคาน้ำก็สูสีเหมือนกันนะฮะ 2.50 แล้วก็ 2.40 นะครับราคาผู้เสมออยู่ที่ 3.50 ไหลลงจาก 3.60 นะฮะ สูงต่ำเต็มเกมนะครับไหลขึ้นจาก 0.80 เป็น 0.88 นะฮะ 2.75 เท่าเดิมนะครับ แบบนี้ก็มีโอกาสนะอาจจะมีลุ้นนะฮะ มีลุ้นที่2หรือ3ลูกนะครับเกมนี้นะครับ ดูจากผลงานของทั้ง2ทีมแล้วเนี่ยคาดว่าน่าจะมีสกอร์ในครึ่งแรกนะครับ1ลูกนะครับสำหรับคู่นี้นะฮะน่าจะประมาณ1ลูกจากนั้นอาจจะมีสกอร์ที่2ที่3ตามมาในครึ่งหลังนะครับเต็มที่น่าจะมีเกิน3นะครับน่าจะอยู่ที่2ลูกหรือ3ลูกนะครับคู่นี้ สรุปสกอร์ในคู่นี้นะครับ คาดสกอร์ไว้ที่ ถ้าจะชนะกันจริงๆน่าจะแค่1ลูกน่าจะไม่เกินนะครับหรือเสมอกัน 1-1 นะครับ สกอร์ที่คาดไว้ก็คือ 1-1 หรือ หรือเป็น ทีม 2-1 นะครับ อาจจะเป็นทีมเจ้าบ้านก็ได้นะครับ เพราะว่าได้เปรียบในเรื่องของ สนามแล้วก็กองเชียร์ด้วยนะครับ แต่ว่า ผมคิดว่าน่าจะเป็นเสมอซะมากกว่านะครับ อาจจะเสมอกันที่ 1-1 นะครับ คู่นี้นะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันในรอบ ตี 1:45 นะครับ แล้วก็ลองฟอร์ดทาวนะครับ แล้วก็ ซันทิลเดวอนกันเวนะฮะ ท่านใดที่ยังไม่มีกลุ่ม VIP นะครับ ก็สามารถแอดไลน์ได้เลยนะครับ สามารถ แอดไลน์เพื่อเข้ากลุ่มฟรีนะฮะ กลุ่มฟรีนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามและกดไลค์ให้เสมอมานะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ